โอ้น้องหน่อยสิ โอ้ น้องร้องไห้ไม่มีใครดูแลน้องเนี่ย
น้องตาใสอย่าร้องไห้นะคะ
มองน้องอย่ามามองพี่
มองแล้วอ่ะ
อย่ามามองพี่สิ
ก็น้องตาใสอย่าร้องไห้
มองน้อง น้องร้องไห้ใหญ่แล้วนะเห็นไหมน่ะ
ก็บอกว่าอย่าร้องไห้
เออ
อย่างงอแง
โอ้น้องไม่ไหววันนี้น้องคงไม่ได้กินนมอ่ะ วันนี้น้องไม่ได้กินนมอ่ะ ขอน้องมากินนมหน่อยได้ไหม
พอแล้วอ่ะ
อ้าวไปล็อก อะไรเอ้ย
น้องหนีเลยวิ่งเลยเอาลงขยะเอาลงขยะ
เฮ้ยอย่าหนีนะอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีมามามา มา งั้นก็ไม่ยอมรับเอามามามา
รับหนูเถอะ รับหนูเถอะ
ไม่อะไม่ถ้าน้องตายเดี๋ยวจะมีน้องตัวใหม่ขึ้นมา
กับเมืองเขาโอ้กันอย่างเงี้ยไม่เป็นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีคู่แฝดน้องเข้ามาอีก
ไม่เป็นไรอ่ะ
เราอยากเจอคู่แฝดไหม
ไม่เป็นไร
เอามาก่อนถ้าไม่อยากเจอคู่แฝดเดี๋ยวอีก3 วัน เอ้ยอีก2 วันสิวันศุกร์ภายในวันศุกร์มาโอ๋น้องให้ห้ามร้องไห้ได้
ก็ไม่ร้องแล้วอ่ะ
ยังร้องอยู่ไม่ได้ยินเหรอ อีก2 วันวันศุกร์ พฤหัสศุกร์ พฤหัสศุกร์นี้นะ โอ้ให้หายร้องไห้ได้ถ้าพี่เจอต้องมาหาแล้วมาคุยกับน้องเขา โอเคไหม ไม่ได้ไม่รู้แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์น้องเขาว่าเขามีอะไรนะร้องไห้ไม่ร้องไห้เนี่ย โอเคไหม
ค่ะ
ค่ะกลับบ้านได้ค่ะ พี่แม่ครับ อะไรครับ ไม่ใช่น้ำเหรอ
มั่นใจน้องอีกเท่าอีกรอบนึง ได้ป่ะได้ป่ะ
น้อง เก็บระเบิดด้วยอย่าวางเรี่ยราดเห็นไหมมันระเบิดตุ้มตามมาทำไงอ่ะ ไปเก็บนะ
ไม่ได้น้องตาใส
น้องตาใสอุ้มไปด้วยอุ้มไปด้วยอย่าให้หล่นนะหล่นแล้วแตกหล่นแล้วแตกอย่า
เกือบหลวมตัว หาบ้านเนอะน้องเนอะ
ไอ้แหลมมึงเซ็นให้น้องกูยัง
สวัสดีค่ะ หนูจื่อนางสาวเมธินีคำลังศรีจื่อเล่นจื่อตอมสังกัดน่านค่ะ
น่านค่ะ
ทุ่งช้างค่ะ
สังกัดน่านค่ะ
บ้านอาวค่ะ
แม่เดี๋ยวนี้หลอกยากนะเดี๋ยวพวกนี้นะ
หนูรู้ทันพี่หมดเลย
คนสุโขทัยอะ
จบยัง เก็บระเบิดไว้ด้วยพรุ่งนี้มาแห่วันนี้ไม่ได้แห่วันนี้
ทันฟังไหมทันฟังไหมสุโขทัยอะ
ไม่ได้คนหมดแล้วไม่เอา
ทันฟังไหมน้องเขาชื่ออะไรสุโขทัย
เอาพี่เสร็จแล้วเร็วเร็วรีบรีบ รู้ว่าเป็นคนแพ้
ไอ้ทอบ
อย่า
ฮะ
น้องหาใกล้มาตั้งเมินแล้วห้ามพลาดน้องแด
ทันฟัง
อย่า
อ้าว
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวรัตตีสุเกษรชื่อเล่นชื่อแจมค่ะ จังหวัดสุโขทัยค่ะ
เบอร์ใส่เบอร์ใส่อันสุดท้ายเบอร์ใส่
ขึ้นชั้นบนหน่อยครับ เดี๋ยวไม่ฟังกัน ฟังเนอะฟังเนอะคนอุดิตนะคนอุดิตนะเดี๋ยวน้องจะ
ผมทั้งคู่เลย
ห้องให้ฟังเนอะ อุดิตครับอุดิต
ปล่อยได้แล้วมั้ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววัฒวันเกิดพูนค่ะ ชื่อเล่นชื่อเรียมค่ะ มาจาก จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
สามารถอย่างนี้เหรอ ใช่เหรอ
Sample space
โอ้
เฮ้ยหมดแล้วเว้ยวันนี้
Diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Stop the.